25,000อยู่แล้วถูกป่ะ
อ่าใช่เป็นเงินสำรอง
แต่ว่าไอ้กิจกรรมที่เหลือ
ใช่ เราไม่รู้ใช่
เราไม่รู้หรือเราจะแบบลบ x ไว้แล้วก็หารโอ้โหแต่มันยากยาวชิบหายเลย
ยาวเลยเหี้ย
ไม่หมายถึงก็เออว่ะสะดูอัตราส่วนนี้ได้ไหม
ถูกไหม
เราไม่รู้ใช่
เราไม่รู้หรือว่าลบ x ไว้แล้วก็หารเออมันยากยาว
ว่าอัตราส่วนจากหุ้นก็ไม่ได้หรอวะ
เออว่ะ
ชิบหายเลย
ยาวเลยเหี้ย
ไม่หมายถึงก็หูศูนย์เท่านี้ก็ต้องเท่านี้ไม่ได้อัตราส่วนนี้ได้ไหม
ถูกไหม
เราไม่รู้ใช่หรือเราเขียนเรื่องเป็น 200,000 ต่อ 30,000 ต่อ 2ไม่ได้หรอวะ
เราไม่รู้หรือว่าลบ x แล้วก็เออ
ไม่ตัดที่อะไรทั้งนั้นไม่ก็หูศูนย์เท่านี้ก็ต้องเท่านี้ไม่ได้อัตราส่วน
เออว่ะเออไม่หรือคิดว่าแบบจาก เออ จากแบบหุ้นของนายกต่อนายขอนายขอจะได้รับตามแบบ
ตามอัตราส่วนที่
ได้รับตาม
สอง
ถือหุ้น
ส่วนที่ถือ
อย่างนั้นเหรอ
เออจะใช่
หรือเราเขียนแค่นั้นไปเลย
ใช่ใช่กูเราเขียนแค่ของสามคนนั้นไหมเราต้องคิดให้เขาอะ
ที่ถือหุ้น
เออ
ก็ได้นะ เออไม่ต้องคิดให้เขาอ่ะให้เขาเห็น
ดังนี้ ก็หนึ่งนะ200,000
ที่ถือหุ้น ดังนี้
มันก็เป็น20 ต่อ 3 ต่อ 2ป่ะ
ก็ได้ เข้าใจง่าย
เอ้ยมึงต้องเขียนเป็นกขอคอก่อนไหมแล้วค่อยเท่ากับ
เออ ก็ ต่อขอต่อคอไปเลยไหม
ก เออนั่นแหละกต่อขอต่อคอเท่ากับ
ต่อ กูเกลียดแป้นญี่ปุ่นใช่ไหม
เทิดเปิด
แม่งมา
There are three types of screen capture:
เกะกะชิบหาย
Smart, Windows.
กต่อขอต่อคอเท่ากับ
อืม
ไม่ใช่
เออ
20
ยาวเกิน
ต่อ
หรือเขียนแบบต่อเต่าสระไม่เอกเพราะอ่ะ
3 อ่านยากไอ้เหี้ยต่อ3ต่อ 2เท่านี้ก็เสร็จแล้วปะใช่ไหม
อ๋อ มันมีคำถามอะไรอีกไหมอ่ะ